สบายดีทุกคนสบายดียามเช้าๆเนาะ กะมื้อนี้ก็ประจำการอยู่เฮือนคือเก่าพี่น้องมื้อนี้พอดีเอ่อทางทีมนายช่างเพิ่นก็สิพากันมาเทคานเฮือนเนาะเดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศวันนี้ให้เบิ่งเนาะว่าสิเป็นแนวใด นี่ ทุกคนก็เริ่มประจำการแล้วพี่น้องตอนนี้กำลังมาแห่มาทรายปะไว้เนาะ ความจริงก็ ยังบ่ทันได้คนดอกเนาะยังบ่ทันพอฮอดโมงคนดอกแต่ว่า มันห่าวพี่น้อง <laughs> ก็เลยว่าจัดการก่อนเลย นี่แล้วก็สิพามาเบิ่งทางนี้เนาะ อ่าคานที่ว่าตีปะไว้เมื่อวานนี้ นี่ นะ คือเฮาก็เก็บเอาหินเอานั่นใส่ ใส่พอให้มันแบบอ่า ให้มันแน่นให้มันประหยัดปูนไปเติมหน่อยหนึ่งเนาะคือเฮาสิใส่ตั้งแต่พี่ล่ะ ไปจำพุ่นเนาะด้านนี้นี่ยาวสิบสองเมตรห้านี่ เริ่มละ บอกแล้วใจเย็นๆใจเย็นๆบอกฟัง <laughs> นี่ นะ แถวนี้ก็คือ เอ่อ ใส่เต็มหมดเนาะเมื่อกี้นะทุกห้องทุกอันนั้นใส่เต็มหมดละ นะ นี่ นะ อันนี้ก็ ที่เอ่อมาเฮ็ดอยู่นี่ก็มีประมาณ สี่ห้า คนส่วนที่เหลือก็คือ เอ่อเขาเจ้ามาให้กำลังใจเนาะ <laughs> มาเบิ่งมาให้กำลังใจพี่น้อง นี่มีผู้สาวมานำพี่น้องเอ้ย นี่
Rang oi jedang ngan ya.
<laughs>
Siwa dang moi krab itu TikTok ya. Laku nyo deh. Tan tan.
โอ้ผู้สาวขี้อายพี่น้องเอ้ย
เริ่ม
ก็โอเคเนาะทุกคนตอนนี้ก็เฮาก็เท อ่าได้ประมาณ ครึ่งหนึงเนาะอยู่สองห้องแล้วก็อีกสองห้องมันยังบ่ทันได้เทเทื่อแล้วก็ปูนหมดก่อนหมดไปสามเป่าแล้วก็ลงอีกสามเป่าคนอยู่นี่เนาะ ก็คนขี้ทรายมาเกียมแล้วเบิดนึงก็สิต่อตอนนั้นแล้วก็ น่าจะได้พักกินข้าวเที่ยงก่อนนะแล้วก็ตอนแลงน่าจะได้กลับมาซ้ำเติม
ถ้าล้อที่สองล้อแหละก็จำเป็นเสียนั้นแหละมันหักเขาหักซะมันหักบานไป เอาปูนใส่เส้นนี่ ปูนไปอยากพ่อไป เออ เออ โอ้คันสองคนนี่อ่าอยู่คนละฟากกันนี่
ตอนนี้ก็พักกินข้าวตอนสายเป็นเทียบฮ้อยนะพอดีตอนกินข้าวที่กี้ก็ลืมถ่ายให้บรรดาพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะคือมื้อเช้านี่เฮาก็เทไปได้เกือบแล้วล่ะแต่ว่ายังบ่ทันแล้วนะยังอีกหน่อยหนึ่งหมดปูนหกเป่าเนาะแต่ว่ายังบ่ทันเต็มเทื่อเต็มห้องนึงแล้วก็ยังเหลืออีกสามห้องเนาะนี่ห้องตัวนี้นี่เต็มแล้วพอดีเพียงเสาเนาะใส่เพียงเสานี่แล้วก็พออ่ะห้องทำอิฐนี่เต็มเรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้ห้องที่สองห้องที่สองก็เกือบเกือบแล้วเนาะอีกประมาณสามเซนก็น่าจะเต็มละนี่หินตัวที่เราเก็บมาก็คือใส่แบบนี้เนาะใส่คานใส่น้ำปูนน้ำหินไปแบบนี้เลยแล้วก็เทหินเทปูนหันลงอ่ะปนกันไปเนาะห้องที่สองก็ยังเหลือประมาณสามเซนเนาะสิเต็มนะแล้วก็ห้องที่สามตัวนี้นี่ก็ไกลๆแล้วอันนี้นี่เหลือประมาณอยู่เอ่อสามสิบเนาะประมาณสามสิบเซนนี่แหละนี่เน้นหินนะเน้นหินแบบนี้เพิ่นว่าให้มันแน่นว่าซั่นทางในสร้างเพิ่นว่านะนี่แล้วก็อันนี้ห้องสุดท้ายเนาะห้องสุดท้ายก็ยังเหลืออยู่ประมาณสามสิบเซนคือกันอ่าเททำอิฐนี่เฮาสิเทหมดบัดเดียวกะอ่าย่านอ่าแบบมันนะแบบมันสิเกินเพราะว่าคานมันค่อนข้างสูงก็เลยว่าเทไปฮอบทำอิฐนี่ขึ้นประมาณครึ่งหนึ่งก่อนแล้วก็หลังจากที่ว่ามันจับโตกันหน่อยหนึ่งแล้วก็จึงเทขอบสองทับเนาะคันบ่เฮ็ดแนวนั้นนี่ในช่างเพิ่นว่าย่านมันจิอ่าอันนั้นออกมาย่านมันจิทะลักออกมาหมดนะเพราะว่ามันคานค่อนข้างจะสูงน้ำหนักมันค่อนข้างหลายก็เลยว่าเทไปเทื่อละหน่อยเนาะแล้วก็เทไปหมดก็ประมาณตอนแรกนี่ก็น่าจะสำเร็จเนาะเดี๋ยวเป็นอะไรก็สิถ่ายให้เบิ่งตืมไปเท่าใดสองปองครึ่งโอเคเนาะทุกคนตอนนี้ก็เฮาก็จัดการเทคานดินเรียบร้อยหมดแล้วเนาะเรือตัวนั้นแล้วก็มาต่ออีกห้องน้อยอีกห้องนึงเนาะเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งแล้วก็หลังจากที่แล้วนะเนาะพวกเฮาก็พากันมานั่งอยู่นี่เนาะพักเกียมสิกินตำส้มพี่น้องนางเมียเพิ่นตำได้กี่เนาะ
ฟังสิเนาะ อ่ะ ว่าว่าจะเอาคนหลายนั่นลูกหนู
เฮ็ดเรื่องมั้
พี่โต อืม เออ เดี๋ยวใส่ผิด
เป็นอะไร
ใส่ภาษาอังกฤษนะใส่ชื่อนะ
ใช้ชื่อภาษาอังกฤษ
อืม อันนั้นใส่มันชื่อไทยอันนั้น
ก็โอเคนะทุกคน ตอนนี้ก็ช่วงแลงๆแล้วแหละเนาะก็อาบน้ำอาบท่าเป็นเรียบร้อยแล้วแล้วก็มาเจียลูกให้เมีย นึ่งข้าวเป่าไฟแต่งครอบครัวกินเนาะนี่ อีพ่ออีแม่เพิ่นก็ มาหมดละเนาะอีพ่อก็หาลูกมาแต่เลี้ยงงัวเนาะ <laughs> นะเดี๋ยวสิมาถ่ายให้เบิ่งโตที่เฮาเฮ็ดมื้อนี้เนาะ คานที่เฮาเทมื้อนี้ก็ถือว่าสำเร็จ ได้เพิ่มมาอีกด่านหนึ่งอีกพี่น้องเอ้ย นางก็ <laughs> เอ้ย นี่นี่บาดีนะ บาดีนะ นอนกำลังตื่นนะพี่น้องเนาะ นี่ คานที่เฮาเทมื้อนี้ก็ สำเร็จเนาะเต็มเปี้ยเลย ด่านนี้ทำอิฐคิดว่า สิหมดอยู่ประมาณต้นปลาย คิดนะที่คิดตอนทำอิฐนะ คิดว่าต้นปลายนี่น่าจะมีอยู่แหละเบิ่งจากระดับความสูงของคานนี่ ประมาณหนึ่งเมตรหนึ่งเมตรปลายนี่มีอยู่เนาะ แล้วก็ยาว สิบสองเมตรห้า คิดว่าแนวใดก็ต้องหมดต้นปลายแต่ว่า พอเฮามาเฮ็ดแท้ๆนะพี่น้อง เฮาเก็บหินพวกนี้นะ หินโตที่อ่ะ กับนางนี้เนาะพากันไปเลาะงมเอาอยู่ตามน้ำเก็บตามลงทานขึ้นมา เก็บหินตัวนี้ใส่นะมันขึ้นบักไวเนาะ ขึ้นบักไวบึดเดียวก็เต็มบึดเดียวก็เต็ม เนาะ นี่ คือเขียนนี่คือเต็มหมดเป็นเรียบร้อยแล้วแหละแล้วก็ อ่าได้ทั้งพุ่นเองเนาะ ได้ทั้งพุ่นมาเติมอันนึง ด่านน้อยนึงห้องน้อยนึง ปูนเรือก็เลยว่าอ่าเอามาใส่นี่เติม เอามาใส่นี่ก็ได้เติมห้องน้อยนึง โตที่ว่าอ่าเป็นระเบียงทางหน้าเฮือนเนาะ ห้องนี้นี่กว้างเมตรห้าสิบกะเข้ามาใส่นี่ก็พอดีเต็มเปี้ยเลยนี่ เนาะ เต็มเปี้ยได้ตัวนี้อีกห้องนึง <laughs> ทั้งหมดที่เฮาเฮ็ดมื้อนี้นะพี่น้อง คานโตที่เห็นสูงๆอยู่นี่เนาะ แล้วก็บวกกับอ่าโตที่ท้ายให้เบิ่งอีกห้องนึงตัวนี้นี่ ว่าน่าเชื่อพี่น้องว่าเฮาใส่ปูนเพียงแต่แปดเป่า เท่านั้นเนาะ ใส่ปูนเพียงแต่แปดเป่า <laughs> จากทำอิฐที่คิดว่าประมาณต้นหนึ่งอะ ต้นหนึ่งต้นปลายนี่มีอยู่แต่ว่ามาเฮ็ดแท้ๆมีแต่แปดเป่าหนึ่งจะว่าเฮาเอาหินพวกนี้นะ ใส่แล้วมันขึ้นบักไวพี่น้อง คล้ายๆคือจังอ่าเฮาเอาหินตัวนี้มาก่อเนาะ อ่ะ มันขึ้นบักไวเฮาก็เลยว่าประหยัดปูนไปได้หลายเติบนะ <laughs> นี่แหละเนาะ สาเหตุที่ว่าพวกข้าพเจ้าพากันไปงมหินงมแหอยู่ท่าน้ำก็คือเอามาใส่คานแบบนี้แหละมันประหยัดไปได้หลายหลายเนาะแต่ว่าปูนนี่เฮาก็ผสมตามสูตรที่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดอยู่เป่าหั่นแหละเนาะ ปูนเป่าหนึ่ง อ่า ตัวอย่างว่าปูนคู่หนึ่งเนาะเฮาก็เอา อ่าทรายใส่สองแล้วก็แห่ใส่สามเนาะก็บ่ได้ผสมหลายปานใดเนาะ ประมาณนั้นก็สำเร็จเนาะสำหรับด่านนี้ มื้ออื่นก็สิต่อเป็นอ่าด่านทางนี้ แล้วก็อาจสิเอาด่านทางนี้เพิ่มอีกเนาะหลังจากที่ว่าเทสามด่านตัวนี้เรียบร้อยแล้วก็เฮาก็สิเอาดินมาถมแล้วก็ให้เพิ่นอยู่บางทีก็สิขุดเอาขนเอาเนาะถ้าหากว่าอ่าบ่อยากให้รถเข้ามาเหยียบในนี่ก็อาจสิขุดเอาขนเอาเนาะ ก็เป็นแนวใดก็สิอัปเดตให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมคือเก่าแหล้วว่าช่วงนี้ก็มีแต่อยู่กับหอกับเพื่อนนี่บ่ได้ออกไปทางใดเนาะก็ อดทนเบิ่งคลิปแนวนี้ไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนี่พอดี นางนี่เพิ่นกำลัง จิป้อนข้าวลูก เนาะ เดี๋ยวให้เบิ่งห้องหมูน้อยของเฮาเลยพี่น้องเอ้ย ตามตองหนึ่งอ้า
<laughs>
ม กับติวจับอ่ะ จับอ่ะ
อ่ะ
เอ้ยนี่คือกินข้าวกินน้ำนี่บักอันนั้นพี่น้องกินง่ายง่ายกลอกเอากลอกเอา อ้ามอ้ามอ้ามนี่
กินข้าวกับไหนมาเนี่ยนะ
นะ มื้อนี้นี่แม่เพิ่นต้มข้าวให้เป็น นี่
มันมันฝรั่ง
ใส่แต่มันได้อ่าต้มข้าวใส่มันฝรั่ง บางมื้อก็ กินเป็นข้าวกล้องแหน่บางมื้อก็ต้มข้าวใส่ผักแหน่ใส่ซี้นแหน่ใส่ปลาแหน่ใส่ตับแหน่ก็
ผัก กิน บางมื้อก็ใส่ซีนเด้ใส่ตับเด้ สลับปะปนกันไป
เปลี่ยนกันสลับกันไปเนาะมื้อนึงนี่ก็
สามขา
ต้มข้าวแหน่แล้วก็
บางมื้อกินข้าวกล้อง
เอ่อกินข้าวกล้องแหน่เนาะปะปนกันไป
บางมื้อก็กินข้าวใส่กล้วย
<laughs> ก็สิประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วเนาะไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สบายด
สบายดี
ีบ๊ายบา
บ๊ายบายลูก
ยบ๊ายบายแม่ลูก บ๊ายบายแม่บ๊ายบายเนอะป่าลุงเนอะบ๊ายบายนั่งกินข้าวก่อนเนอ
กินข้าวก่อนเด้อ <laughs>
ะห้องโม อื้อจิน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 
เสื้อบ่ซ้ำนี่กินหมดแน่นอนนะ